การดอก
ห้าดอก อัศจรรย์ห้าดอกครับ เฉพาะดอกบานนะครับนี่ มันร่อนร่วมจูมครับ จูมกันหลายครับ
เดียวหกดอก
เจ็ดดอกคุณ อีกดอกหนึ่งกำลังออก สวัสดีตอนบ่ายๆเนาะพี่น้อง นี่ครับ ในช่องในพัทลุยกับพามาเลาะหาเห็ดคือเก่าแล้วครับนี่ เบิ่งครับนี่ มาพ้อเห็ดระโงกดอกแรกนี่ครับ มากับแม่นไงคือเก่าแล้วครับนี่
นี่ค่ะพี่น้อง
แม่นระโงกบ่ละแม่ นี่ขี้เถ้า
ระโงก
ระโงกเหลืองบ่
มาเด้อค่ะ ดอกแรก
ดอกแรกแขกมันครับ มาท่านน่ะได้ใบตองห้องพื้นแล้วครับ จอดรถก็พอเลยครับพี่น้อง ดอกจูมมัน รุ่นนี้แม่ดอกนี่ ดอกหนึ่งมัน โอ้ บ่แม่น เกิดอยู่นำกันเด้อพี่น้อง อย่าไปเก็บเด้อครับ อันดอกข้างล่างเห็ดเบื่อครับ สองดอกนี่กินได้อยู่ครับนี่ มาแล้วล่ะ ส่ำนี้ก็พอได้ผัดได้แกงนะครับ อู้ พุ่นแม่ เห็นบ่นั่น อีหยังนั่น
เห็ดเผิ้งค่ะ
เอ้ย พี่น้อง หมานครับ หมาน ไอ้ยะ คนเต็มป่าก็ได้ คืออยู่พี่น้องนี่ นี่ครับ ขอโทษขออภัยครับ ย่างตาลายครับ เน่าบ่แม่ เก่าบ่ เฒ่าบ่ บ่เฒ่า เห็ดเผิ้งข้ามครับ ไก่ทางหลายครับ ก็บ่เห็นน้อง ปล่อยแล้วครับ เห็ดแซ่บครับนี่ เห็ดอร่อยที่สุดในโลก เห็ดขี้เถ้า ขายาวๆ มาครับ มันขึ้นอะไรแถวนี้แล้วครับ ดอกเหลืองๆ โอ้ย กระเป๋าคนพี่น้อง ออกเหลืองครับ คนหลายพี่น้อง <laughs> ดอกน้อยๆ จ๋องๆ พี่น้องเอ้ยนี่ ครับ สองดอก หุ่น เบิ่ง แม่ไอ้พ้อเห็ดครับพี่น้อง เปิดให้เพิ่นเบิ่ง เบิ่งนั่น อิหยังนี่ คือเสียหลายแท้เจ้า จักดอกนี่ เออ ตาอ่อนซ้อนนะครับ
เดียวห้าดอก การดอก
ห้าดอก อัศจรรย์ห้าดอกครับ เฉพาะดอกบานนะครับนี่ มันร่อนร่วมจูมครับ จูมกันหลายครับ
เดียวหกดอก
เจ็ดดอกคุณ อีกดอกหนึ่งกำลังออกอยู่ อันนี้คือแซ่บแซ่บกว่าเห็ดละโงกด้วยครับเห็ดตัวนี้ครับพี่น้อง รสชาติจะอร่อยกว่าเห็ดละโงกเนาะข้างในก็มีอีกดอกหนึ่ง รสชาติจะออกหวานๆครับพี่น้องขูดออกจุ่มงามๆครับนี่
มีขี้เถ้าพี่น้อง มีคนละฟางพี่น้อง
พี่น้องละโงกขาวครับ
งามพี่น้อง
นี่ไข่บางไงกันเนี่ย โอ้ จะไข่ โอ้ไข่ใหญ่อยู่แต่ว่ามันติดงาใหม่ครับ พูน
พี่น้องไข่นี่ค่ะ
ใหญ่ครับนี่ สะอ่อนไข่หั่นครับ ไข่ใหญ่ครับไข่ใหญ่ ละโงกเหลืองว่านี่กลมๆเลยครับ
ว้าวพี่น้อง
ไข่ใหญ่ๆพี่น้องละโงกเหลืองครับ
ละโงกเหลืองพี่น้อง โอ้ตัดยากเนาะ นี่หากใหม่ น้อง
ครับเหลืองๆครับ
เรียงกันเลย
ตำหักปัดปัดปัดเลยครับ หักใหม่ครับ นี่ครับ ดินโพเลยครับ หมวกเหลืองครับ ดันดินโปโลขึ้นมาเลยครับนี่ ดันดินขึ้นมาแล้วครับนี่ มันจีหน่อยกำลังสิออกครับ จีหน่อยสองอันครับไม่ต้องเอา จากสิ่งยังครับคนเจ็บปลาย
โอ้
ไหน นี่สิพี่น้อง แต่ละโงกเหลืองเลย
เหลืองบ่ นี่
นี่ครับละโงกเหลืองพี่น้องพี่น้อง
ต่อสายตาค่ะพี่น้อง
ห้อยคอเคลียร์ โอ้นั่นออกมาได้เกือบเน่า ออกเหลืองพี่น้องแถวนี้มี
ไข่พี่น้อง
เอาไข่ดอกใหญ่ๆนี่ครับนี่
นี่ ค่ะ
ดงเก่าเคยได้เลยครับนี่
ใหญ่เลยพี่น้อง
ได้เมื่อนั้นครับ อุ้ย
พี่น้อง
จุ่มตากแดดหลังดำ ผ่านคนทายแล้วครับนี่ตากแดดกับดำคือกันครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ตรงนี้ได้เก็บประจำเลยครับข้างทางนี่ ไป อุ้ยคุณแม่นเฮ็ดมัน เนาะ
งามเลยพี่น้อง
นี่คือเห็ดไข่ครับ เห็ดไข่เห็ดหยังเห็ดไข่ ขาสั่นๆโต๊ะปอครับนี่
นี่พี่น้องน้ำโพนพี่น้อง
เห็ดขี้ขาวออกน้ำโพ่นเลยพี่น้อง
ละโงกเหลืองพี่น้อง
เห็ดละโงกเหลืองเหรอ นี่ครับ จิ้มกับน้ำโพ่น นี่ครับพี่น้อง คนโกจิกนี่ครับน้ำโพ่น เหลืองขาวเหลือง
เหลือง
กลุ่มๆเนาะ
พี่น้อง
ละโงกเหลืองไข่ใหญ่ครับ
เป็นน้ำไข่ ไข่ละโงกเหลืองเลยพี่น้อง
โอ้มีแต่มันเคลียร์ครับนี่ กำลังงามเลยครับนี่
เชื่อเฮ็ดพี่น้อง
เชื่อเห็ดขาวๆพวกไว้นี่
พี่น้อง
โอ้ตัวนี้ออกบ่ได้ ค่างาใหม่ค่าเครือใหม่ อู้ไข่ใหญ่มัน ไข่งามๆพี่น้อง
พี่น้อง นี่
ฝนตกก็พอได้เก็บอยู่ดอกครับถ้ายกตะแรงนั้นบ่ค่อยออกแล้วเห็ดเขาค่ายนี่ก็ออกไปทั่วที่แล้วครับบัดนี้
งามพี่น้อง
ออกน้ำเครือใหม่ครับ เห็ดไข่ครับนี่ ดอกงามๆครับ โอ้ยยังอันนี้ หะเนี่ยค่าเครือ
อ๋อ
เนี่ยดอกน้อยบ่ต้องเอาเด้อ
เปียกพี่น้อง
เก็บแต่ดอกใหญ่ ดอกน้อยมันเก็บเป็นหลัง เห็ดขี้เถ้าครับนี่หมู่หนึ่ง 3 4 5 ดอก
ดอกงามพี่น้อง
จุ่มงาม
ว้าตัวเดียวพี่น้อง
นี่พี่น้อง มื้อนี้รอบบ่ายมื้อนี้ส่ำนี้แหละครับนี่ กลับมาฮอดเฮือนแล้วครับนี่พี่น้อง มาปิดคลิปอยู่บ้านครับ เห็ดกับไข่
เห็ดระโงก
เห็ดระโงก
เห็ดขี้เถ้า
เห็ดขี้เถ้ามันจะดอกงามๆ
เห็ดเผิ้งนะค่ะ เห็ดหน้าแหล่ก็ได้อยู่
ก็ประมาณก็ โอ้ย เป็นโลพุ่นแล้วครับอันนี้ กะต่าใหญ่ซื่อนะ กะต่าเมื่อคืนครับ กะต่า 5 กิโลเมื่อคืนเต็มตานี่ครับ รวมๆ แล้ว 5 กิโล
คนก็หลายเนาะพี่น้อง โอ้ย ตอนเว็นเลยค่ะ
คนก็หลายครับ
เคลียร์ปันไกลเลยพี่น้อง ดีตัวใดให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
จะได้คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้องไอซ์พาตะลุยนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนาะ